อ่ามาทำคลิปสักหน่อยนะครับผมเกี่ยวกับทำให้นกเสียงเกลี้ยงจากลูกอมนะครับผม มาลองฟังกันดูนะครับผมสวัสดีครับ พบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมคลิปนี้นะผมทำคอนเทนต์นะครับผม อ่าลูกอม สามอันดับ ที่ว่านก กินแล้วจะเสียงเกลี้ยงเสียงใสนะครับผม อ่ามาฟังกันดูนะครับผม ขั้นตอนในการที่ว่าจะทำให้นกกินนะครับผมโรลูกอมนี่แหละครับผม มาบดบดบดให้ละเอียดนะครับผม บดให้ละเอียดแล้วเอาไปใส่น้ำให้ละลายให้นกกินนะครับผม เราพยายามอย่าใส่น้ำเยอะนะเราใส่น้ำไม่ต้องมากนะครับผม อ่าแล้วก็ใส่ลูกอม ที่เราบดลงไปในน้ำนะครับผมอ่าลูกอมเจ้าตัวนี้นะเมื่อเราใส่ไปนะมันให้ฤทธิ์ อ่าหวานหวาน มี น้ำผึ้งอยู่ในอ่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมกินไปแล้วทำให้นกชุ่มคอจากเสียง ไม่ดีนะกลับมาเสียงใสเสียงเกลี้ยงนะครับผมเคยมีอ่าพี่ท่านหนึ่งนะครับผมให้ผมมานะสูตรนี้นะ เป็นสูตรลูกอมทิ่มแล้วเอาทิ่มทิ่มคือบดนะภาษาใต้คือบดให้ละเอียดนะครับผมแล้วเอาไปละลายในน้ำ ให้นกกินนะทุกเช้านะครับผมแล้วก็นกมันจะกลับมาเสียงใส เสียงดีนะครับพร้อมที่จะร้องที่จะลิกที่จะกล้าเล่นที่จะ กล้าออกท่วงท่าลีลานั่นเองนะครับผม ส่วนมากนะถ้านกเริ่มร้องเฮบๆนะผมก็จะทำสูตรนี้ให้กินนะครับผมก็มันมีอยู่ในลูกอมสามแบบ อ่าให้เพื่อนๆไปลองหาดูแล้วก็ มาลองใช้กันนะอ่าตัวเลขที่จะเปิดเผยเลยนะครับผม อ่าตัวเลขนะครับผมเป็นสูตรเบสิกเลยนะครับผมที่ใช้กันมาอย่างยาวนาน เพื่อนๆจะต้องเลือกสูตรให้เข้ากันด้วยนะครับผม ตัวเลขก็คือลูกอมฮอนเหลืองน้ำผึ้งนะครับผม อ่าเพื่อนๆดูให้ดีนะอย่าไปเอาลูกอมฮอนสีขาวนะครับผมมันร้อนนะ เออมันจะเสียบเสียบร้อนร้อนคู่เย็น อ่าอันนี้บอกไว้ก่อนว่าผิดนะครับผมถ้าเพื่อนๆไปหยิบไปสีขาวเพื่อนๆจะต้องหยิบไอฮอนสีน้ำผึ้งก็คือสีเหลือง อ่าหยิบให้ถูกกันด้วยนะอันนี้ผมขอบอกก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนๆไปเอาสีขาวไปทำนะสงสารนกนะ ไม่เอานะครับผมสีขาวเราสงสารนกนะเอาสีเหลืองนะตัวที่ใช้ตัวยาก็คืออมฮอนสีเหลืองนะครับผมจะทำให้ คอนกชุ่มชื้นจากเสียงแหบกลับมาเสียงใสอ่าการันตีได้โดยผมนะครับผมลองนำไปใช้กันดูนะครับผมเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากนะอ่านี่คลิปนี้ก็เป็นคลิปจัดอันดับสามอันดับนะครับผมลูกอมที่เอามาใช้ให้นกกรงหัวจุกเสียงใสเสียงเกลี้ยง เสียงดีนะครับผมอ่าอันดับแรกก็บอกไปแล้วนะครับผมก็คือลูกอมฮอนรสน้ำผึ้งนะอ่า นะครับผมลูกอมอีกตัวที่นกกินแล้วเสียงใสเสียงเกลี้ยงนะครับผมทำให้ อ่าการขับร้องของนกเป็นธรรมชาตินะครับผมแบบว่าไม่มีเสมหะอะไรแบบนี้มันขับนะ เพื่อนๆลองสังเกตด้วยดีนะ ขนาดคนเกที่น้ำลายเหนียวๆน้ำลายยืดๆอะไรแบบนี้นะเขายังให้กินลูกอมนะครับผมอ่ามันช่วยนะครับผมคันคอคันนู่นคันนี่คันนั่น ลูกอมมันช่วยนะครับผมในระบบ ทางทางเดินหายใจและระบบอ่า ไอที่เกี่ยวกับการเคลียร์สเลดเคลียร์อะไรแบบนี้นะครับผมเขาเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ อ่าผมมาเปิดอันดับที่สองนะเมื่อกี้บอกไปแล้วตัวเลขนะนี่ตัวที่สอง ตัวที่สองนะครับผมเป็นลูกอมที่ว่าเพื่อนๆกินกันอยู่ ประจำแล้วบ่อยนะ ยิ่งแต่เด็กมัธยมนี่คือจะเห็นกันเยอะมากเลยลูกอมนี้นะครับผม ลูกอมนี้จะวันวาเลนไทน์นี่ก็คือจะเยอะมาก เยอะมากเลยนะครับผมมีคำเขียนตามที่ตัวมันด้วยนะครับผมเห็นไหมมี มีภาษาเขียนบ้างนู้บ้างนี้บ้างมีกลอนมีบทกลอนอะไรอยู่ในลูกอมชนิดนี้ผม คาดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้แล้วนะครับผม ลูกอมตัวนี้ก็คือ Heartbeat นั่นเองนะครับผมเอามาบดให้ละเอียด อ่าพอละเอียดแล้วก็เอาไปให้นกกินทุกเช้านะครับผมนกจะเสียงใสเสียงเกลี้ยงนะ อืมเลยเอามาฝากเพื่อนๆให้ได้ไปลองใช้กันนะครับผม อ่าลูกอม Heartbeat นี้นะครับผมสรรพคุณนะครับผม ชุ่มคอ คนกินก็ชุ่มคอนกก็เหมือนกันนะครับผมละลายน้ำไม่กินนะแต่น้ำก็อย่ามากเกินไปนะเดี๋ยวมันไม่เข้มข้นนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องผสมให้พอดีให้คิดว่าอ่าให้มันเข้มสักนิดให้กินไปแล้วว่านกได้ผลไม่ใช่ว่าน้ำเต็มใส่ลูกอมนิดนึงอ่าทีนี้มันก็จะเกิดปัญหาคือ มันได้นิดเดียวนะครับผมเหมือนเราอะ ถ้าตัวยาไม่พอเราก็ไม่หายไข้ถูกไหม ไอ้นี้ก็เหมือนกันนะครับผมเราอยากให้นกเสียงใสเสียงเกลี้ยงก็ผสมเข้มๆสักหน่อยนะครับผม อ่าอันนี้ก็บอกไปแล้วสองตัวนะตัวเลขก็ลูกอมฮอนรสน้ำผึ้งตัวที่สองก็คือ Heartbeat Heartbeat รูปหัวใจ ก็คือลูกอมรูปหัวใจนะครับผมก็ได้ให้ไปแล้ว สองอันดับนะครับผม วันนี้ที่มาให้นะจะเป็นลูกอมที่เกี่ยวกับ ช่วยขับกล่องเสียงทำให้กล่องเสียงใสเสียงเกลี้ยง อ่าสรรพคุณก็ประมาณนี้นะ ใครหาลูกอมตัวไหนได้ก็หาตัวนั้นนะเอาที่ใกล้ๆได้เราหาได้นะครับผม อ่าแล้วลูกอมไม่ใช่ได้ทุกตัวนะเพื่อนๆต้องดูด้วยนะสรรพคุณของลูกอมแต่ละตัวนะ บางตัวมันมีเย็นบางตัวมันมี เผ็ด อะไรประมาณนี้นะอันนี้เพื่อนๆต้องระวังนะครับผม สิ่งที่จะใช้กับนกกรงหัวจุกได้นะพวกที่มีส่วนน้ำผึ้งพวกที่หวานหวานกินแล้วชุ่มคอนะครับผม อ่า เพื่อนๆลองคิดกันดูมีตัวไหนบ้างนะ แล้วก็มาต่อกันที่อันดับหนึ่งนะครับผม อันดับอีกอันดับหนึ่งนะครับผมตอนนี้บอกไปสองแล้วนี่ตัวที่สามกำลังมานะครับผม อ่าตัวที่สามนะครับนะครับผมก็เหมือนกันนะอ่าก็คือตัว ลูกอมยิ้มนั่นเองนะครับผมให้เราบดให้ละเอียดนะครับผม ใส่น้ำและเอามาให้นกกรงหัวจุกกินทุกเช้าทุกเช้านะครับผมเสียงนกกรงหัวจุกเพื่อนๆก็จะกลับมาใสกลับมาก้องกังวานนะครับผมแล้วก็ จะมี อาการคึกแน่นอนนะครับผมเพราะว่าลูกอมพวกนี้นะช่วยเคลียร์ลำคอนะครับผมอ่า เหมือนนกเจ็บคอเจ็บอะไรนี่ก็คือมีเชื้อโรคมีอะไรมันก็ช่วยได้นะครับผม สรรพคุณของลูกอมนี่คือคือชุ่มคออยู่แล้วนะกินให้ชุ่มคอ กินให้สบายตัวนะครับผมแล้วก็นกกรงหัวจุกมันถูกอะไรกับของหวานหวานเปรี้ยวๆนะครับผมหวานได้แต่ต้องหวานไม่มากนะ อ่าไม่นั้นก็มีผลเสียนะครับผมเราจะต้องควบคุม อ่า การกินของนกด้วยนะครับผมวันนี้ก็เอามาฝาก สามลูกอมนะครับผมก็คือสามอย่างที่บอกไปนะ เป็นการช่วยเคลียร์อาการอ่ากำจัด ให้นกกลับมาเสียงใสเสียงเกลี้ยง อ่าใครเคยใช้แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะหรือว่า อยากให้ผมหาเทคนิคดีๆสูตรดีๆเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ผมจะได้มาจัดเตรียม อ่าแล้วเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะสิ่งไหนถ้าผมรู้ข้อมูลก็อาจจะได้ออกเร็ว แต่ถ้าสิ่งไหนไม่รู้ข้อมูลก็ต้องใช้ระยะในการค้นหาสักหน่อยนะบางครั้งก็ รู้บ้างไม่รู้บ้างนะอ่าข้อมูลก็ออกมาจากคนในกลุ่มเยอะเหมือนกันนะครับผม อ่ะและสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ด้านล่างนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ